อโนเวชั่น
อาโน
เวชั่นตอนนี้ครับเราสองคนมาอยู่ที่มหาวิทยาลัยมหิดลศาลายา
เวชั่น เอ๊ะ แล้วเรามาทำไมกันล่ะครับเราจะมาเอนทรานกันหรือไงครับพี่ก้องครับ
โอ้โหนี่ไม่ใส่ใจที่ประชุมเลยใช่ไหมเนี่ยก็จะมาหานวัตกรรมครับเกี่ยวกับพลังจิตที่คนเนี่ยสามารถใช้คลื่นสมองเป็นพลังงานกลได้ครับ
พลังงานกลพลังงานกลถ้าพี่จะเอาพลังงานกลไม่ต้องมานี่
ทำไมฮะ
ผมนอนแป๊บเดียวครับผมนอนแป๊บเดียวผมกลแล้วกล
คนละกลแล้วครับอันนั้นมานอนกลพลังงานกลคือพลังงานที่ไปทำให้วัตถุมันเคลื่อนที่ได้แต่ตอนนี้เนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องไปจับไปออกแรงอะไรกับมันแล้วใช้แค่คลื่นสมองเนี่ยสามารถบังคับวัตถุได้เลย
เอาไม่ใช่เหรอ เฮ้ย
วันนี้แหละครับภาพในหนังจะกลายมาเป็นความจริงครับเวทมนต์จะกลายมาเป็นวิทยาศาสตร์คนจะบังคับวัตถุได้ด้วยสมองครับไปดูกันว่ามันจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นอย่างไร
อยู่ไหนครับพี่
ไปตรงนู้นนัดไว้แล้ว นี่แหละที่นี่แหละครับ วังพ่อมดของเรา
วังพ่อมด
นี่คนนี้เลยคนนี้เลย
พาบุกรังพ่อมดเลย
อาจารย์โทษนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
นี่ครับอาจารย์ยศนันท์นะครับแห่งภาควิชาวิศวกรรมชีวการแพทย์
ครับผม
ของมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ
แล้วเมื่อกี้พี่ก้องแกโม้แบบ ทีมงานอาจารย์นี่สามารถแบบใช้พลังจิตควบคุมสิ่งนู้นสิ่งนี้ให้ลอยตามใจนึกได้เลย
อ้าวพูดอย่างนั้นพูดอย่างนั้น
แล้วเดี๋ยว
พูดอย่างนั้นครับ
อาจารย์กำลังบังคับอะไรอยู่ฮะ
เนี่ยนกตัวนั้น
ไหน
เฮ้ยอาจารย์บังคับนกบินนะครับ
พูดจริงพูดเล่นเนี่ย
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
โอ้
นี่ดู
เฮ้ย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 
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย
นี่
เป็นไง
อ้าวลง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 
เป็นไง
ใช้ลมปาก
เฮ้ยลงแล้ว
ลงแล้วลงลงลง
เฮ้ยเดี๋ยว โอ้ my god เครื่องบินโดรนแบบนี้เนี่ย
ครับ
เขาใช้รีโมทบังคับอะใช่ไหม
แต่เมื่อกี้เห็นไหมครับอาจารย์มือเปล่าเลยมาฮึบขึ้นฮึบลงฮึบขึ้นฮึบลงงี้เลย
เดี๋ยวตกลงเป็นแมกนีโตหรือเดวิดคอปเปอร์ฟิลด์ครับเมื่อกี้นี้
งั้นถามผมแล้วกันนะ
ครับ
ครับ
<laughs> คือเมื่อกี้ล้อเล่นนะมันเป็นเทคโนโลยีที่เขาเรียกว่า Brain Computer Interface
ครับผม
นะก็คือการที่เราใช้สัญญาณไฟฟ้าสมองเนี่ย
ครับ
มาบังคับ machine หรือว่าคอมพิวเตอร์นะ
ครับผม
เฮ้ย โอ้ยไปกันใหญ่แล้วครับอาจารย์ก็ใช้สมองบังคับของได้แต่ไม่ใช่สมองของอาจารย์นะมันคือสมองของน้องนักศึกษาที่นั่งอยู่ตรงโน้นครับ คนนี้เป็นคนบังคับเมื่อกี้เหรออาจารย์
เมื่อกี้บังคับตั้งแต่ขึ้นยันลงนะแล้วก็หยุด
โอ
ครับ
นิ่ง้
แล้วอาจารย์ก็
ด้วยอะไรครับบังคับด้วยอะไรครับอาจารย์
นี่ผมให้ดูความลับ
ครับผม
อันนี้เราผมมาปิดไว้ตรงนี้เฉยๆ
อ่าฮะ
นะความจริงแล้ว
เปิดมาถึงปุ๊บเฮ้ย
นี่มันมีเซ็นเซอร์อยู่ตรง
น้อง
โอ้
นี้
เป็นสิวเหรอครับเอาเกาะแยะไปแปะ
โห เป็น
ไม่ใช่
<laughs> นี่
เซนเซอร์
ไม่ใช่กอเอียะนะอันนี้เทปทั่วไป
อ๋อ
ครับ
แต่ว่าตรงนี้อันนี้คือทองนะ
ฮะ
ครับ
คือทองแท้ๆ
นี่ ใช่
อ๋อ
มันเป็นโกอิเล็กโทรดทองนี่นำไฟฟ้า
นำไฟฟ้า
เวลาเรามิเตอร์นะเวลาเราไปวัดไฟเนี่ยมันก็มีขั้วบวกขั้วลบ
ครับ ครับผม
ใช่ไหมนี่เหมือนกันนะถ้าเราเอาตรงนี้เป็นขั้วบวกปุ๊บตรงนี้เป็นขั้วลบได้
อ่าฮะ
ครับ
แล้วตรงนี้มีสายกาวไว้อันหนึ่ง
หมายถึงว่าเพื่อให้มันครบวงจรอย่างเงี้ยเหรอครับ
นะ ใช่ถูกต้องความจริงมันมีประโยชน์เยอะ
ครับ
ฮะ
นะตรงเนี้ยสมองส่วนหน้านะเป็นส่วนที่เวลาเราเครียดหรือว่าเราโฟกัสเนี่ย
อืม ครับ
สมองส่วนนี้จะทำงานเยอะ
ครับ
นะเพราะฉะนั้น ถ้าน้องเขาโฟกัสหรือว่า เรามองว่าเหมือนกับมีเขาเรียก attention หรือมีความตั้งใจในบางสิ่งบางอย่าง
ครับผม ครับ
สมมติเราตั้งใจอ่านหนังสือ
ใช้ความคิด
อืม
นะตั้งใจคิดเลขใช้ความคิด
ใช่ไหม
ครับ
นะ
เกิดพลังงาน
โดรนก็จะลอยขึ้นละโดรนก็จะลอยขึ้นละ
มันเกิดพลังงานบางอย่างเกิดขึ้น
ใช่สมองส่วนนี้ทำงานเยอะพอทำงานเยอะ
ครับ อืม
ขึ้นความถี่ก็จะสูงขึ้น
อ๋ออันนี้แสดงว่าผมสรุปตามที่เข้าใจเนี่ยก็คือเมื่อกี้ที่โดรนมันบินได้เนี่ย
ใช่
ไม่ได้มาจากรีโมทจอยสติ๊กใดๆ
ไม่ได้มาจากจอยสติ๊ก
น้องคนนี้ นั่งเพ่งไป
น้องคนนี้
ด้วยจุด3จุดนี้
3 จุดเอง
ถูกต้อง นะ
ดึงพลังไฟฟ้าจากสมองออกมาให้กลายเป็นเครื่องบินบินได้อย่างนี้เหรอครับ
ใช่ ถูกต้อง
โอ้โหพี่ก้องเก่งจังเลยอะ
เฮ้ย เฮ้ย
เชื่อไหมครับว่าสมองของคนเรามีคลื่นไฟฟ้าน้อยประมาณ 10 ไมโครโวลต์แต่มนุษย์เราก็ยังอุตส่าห์นำออกมาแปลเปลี่ยนเป็นพลังงานได้ผ่านตัวนำไฟฟ้าที่ติดตั้งไว้ทั้ง 3 จุด ซึ่งจุดสำคัญที่รับการสั่งการครั้งนี้ คือบริเวณสมองส่วนหน้า เมื่อน้องคนนี้เกิดการใช้ความคิดมากๆ สมองได้ทำงาน มีความเครียด หรือมีสมาธิจดจ่อกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง คลื่นไฟฟ้าน้อยๆจะถูกส่งเข้าไปยังเครื่องขยายสัญญาณไฟฟ้าทำให้มีกำลังมากขึ้น ผ่านเครื่องคอมพิวเตอร์แปลเปลี่ยนเป็นสัญญาณดิจิทัล และสามารถขับเคลื่อนให้โดรนลอยขึ้น เห็นกันจะๆกับตาแบบนี้ และเมื่อใดที่สมองเราเริ่มผ่อนคลาย คลื่นไฟฟ้าที่ออกมาก็จะเป็นความถี่อีกแบบหนึ่งที่จะสั่งการให้โดรนนั้นค่อยๆบินลงนั่นเอง ซึ่งผู้ที่จะสามารถใช้พลังสมองควบคุมสิ่งเหล่านี้ได้ จะต้องมีพลังสมองที่แกร่งกล้า บังคับให้คิดและหยุดได้ตามใจนึก นี่ก็ถือเป็นการฝึกสมาธิไปในตัวด้วยนั่นเองครับ
ถ้าเราโฟกัสฝึกโฟกัสเนี่ยนะเราใช้แค่ตัวเซ็นเซอร์เนี่ยจับข้างหน้านะอันนี้เรามองว่าถ้าเราฝึกให้เขาเนี่ยสามารถจดจ่อกับบางสิ่งบางอย่างได้นานๆ
ครับ ครับ ครับ
นะตรงนี้เขาก็จะสามารถที่จะจำความรู้สึกนี้เอาไปใช้ในการอ่านหนังสือต่อได้
อ๋อ
เอางี้ครับอาจารย์ผมถามอีกนิดนึงถ้าผมจะส่งตัวแทนผมเนี่ยเป็นเด็กสมาธิสั้นคนหนึ่งอยากจะฝึกสมาธิเนี่ยวันนี้ขอทดลองดูได้ไหมว่าจะบังคับโดรนให้ขึ้นได้ไหม
ครับ ลองดูผมก็อยากรู้นะดีเหมือนกัน
ลองดูไหม ลองดูนะครับ ก่อนที่จะทำการบังคับโดรนด้วยสมองนะครับจะต้องมีการมาเซตค่านิดหนึ่งนะครับตั้งค่ามาปรับจูนกันหน่อยครับว่าคลื่นสมองเราเนี่ยจะแรงจะเบาแค่ไหนนะครับและจะสามารถบังคับให้โดรนลอยได้หรือเปล่า
ก้องครับ
อะไรฮะ ดูหน้าเป็นกังวลมากเลย
คือ ตอนนี้ตื่นเต้นมากเลยพี่แล้วเมื่อกี้อาจารย์เขาบอกว่ามันต้องใช้ความคิดอะครับผมตอนนี้ผมไม่รู้ว่าผมจะคิดเรื่องอะไร
ทำไมครับ ลองงั้นลองคิดเรื่องถ้าเดือนนี้เขาไม่จ่ายเงินเดือนจะเป็นยังไงโอ้โหมาทันทีมาทันทีหน้าตาซีเรียสทันทีมีความคิดโอ้โหลอยเลยลอยเลย
การที่เราทำเทคโนโลยีการเชื่อมต่อสมองกับคอมพิวเตอร์เนี่ย
ครับ
นะจะมีบุคคล 2 ประเภทหลักๆเลยที่ได้ประโยชน์นะก็คือ
ครับ
ผู้ที่พิการทางสติปัญญา นะอย่างเช่น
ครับ
น้องๆที่อาจจะเป็นออทิสติกหรือว่ามีปัญหาสมาธิสั้นนะหรือว่าพวกเราเองเนี่ยบางทีเครียดไปทำงานเยอะเกินไป
ครับ
นะก็จะได้ประโยชน์จากอุปกรณ์ตัวนี้นะ
อืมครับ
อีกอันนึงเนี่ยก็คือเกี่ยวกับคนพิการทางด้านการเคลื่อนไหว
ครับ
นะบางครั้งเนี่ยสมมติเราได้รับอุบัติเหตุเนี่ยข้างหลังเนี่ยเราเรียกว่า
อืม
spinal cord นะ
ครับ
เกิดตรงนี้เคลื่อนขึ้นมาเนี่ยจากคอลงมาเนี่ยบางทีเราไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ละ
อืม คล้ายๆเรียกว่าอัมพาตอะไรประมาณนั้นไหมครับ
ใช่อัมพาตนะหรือว่าคนที่เป็นโรคเรียกว่าสโตรกหรือว่าหลอดเลือดสมอง
ครับ ครับ
นะตรงนี้บางครั้งเนี่ยเขายังรู้สึกอยู่นะเขายังสามารถคิดบางสิ่งบางอย่างได้
อืม ครับ
นะตรงนี้เราก็จะเอาเซ็นเซอร์ลักษณะเดียวกันเนี่ยนะมาวางบริเวณอื่นๆของสมอง
ครับ
นะเพื่อให้เขาสามารถที่จะควบคุมลักษณะของการเคลื่อนไหวได้
ว่าแล้วเชียว วันนี้จะต้องไม่ใช่อะไรเล็กๆอย่างแน่นอน ทางมหาวิทยาลัยมหิดล คิดค้นกันจริงจัง เพื่อสร้างนวัตกรรมที่จะทำให้ผู้พิการในสังคม สามารถใช้สมองในการช่วยเหลือตัวเองในด้านต่างๆได้ ซึ่งวันนี้เราสองคนจะพาไปดูกันว่า ในศูนย์บัญชาการ BCI แห่งนี้ จะมีอะไรให้เราได้อึ้งกันอีก
มาพบกับผู้เชี่ยวชาญอีกท่านหนึ่งนะครับอาจารย์เจษฎาครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
ครับสวัสดีครับ
ับโอ้
ได้ข่าวว่าบนนี้นี่มีของล้ำกว่า มีของที่เชื่อมโยงกับชีวิตได้มากกว่า
นี่ แค่ยืนแล้วมองอยู่ตรงนี้นะพี่ก้อง
เป็นไงครับ
ได้บรรยากาศแบบอบอวลไปด้วยความล้ำเต็มไปหมดเลย
นี
ค่รับจริงๆก็ที่ lab ของเราจริงๆชื่อ
ครับ
Brain Computer Interface นะครับก็คือเป็นห้องปฏิบัติการที่เราทำงานวิจัยทางด้านในเรื่องของคลื่นสมองนะครับ
ครับผม ครับอาจารย์
มีการประยุกต์ในเรื่องของคลื่นสมองเอามาใช้งาน
ครับ
กับ ในเรื่องของการช่วยเหลือผู้ป่วย จะเห็นว่าด้านหลังของผมนะครับก็จะเป็นในส่วนของอุปกรณ์
ครับ
เนี่ยฮะ
ที่เป็นถือว่าเป็นหนึ่งใน assistive technology นะฮะเป็นในเรื่อง
ครับช่วยผู้พิการ
เขาสามารถเปิดปิดอุปกรณ์หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆได้ด้วยแค่การมอง
ทั้งหมดนี้จะเปิดปิดได้โดยการมองเห็นเท่านั้น
นะครับ
หลักการทำงานของเครื่องก็ล้ำสุดๆไปเลยทีเดียว โดยสวิตช์ของเครื่องใช้ไฟฟ้าเหล่านี้แต่ละอัน คุณผู้ชมสังเกตเห็นไฟแวบๆแบบนี้ ดูสิครับ มีการกระพริบด้วยความถี่ที่ไม่เท่ากัน หากเราจ้องไปที่สวิตช์ของเครื่องใช้ไฟฟ้าอันไหน เมื่อดวงตาจับคลื่นถี่นั้นได้ ก็จะส่งพลังงานไปที่สมองส่วนหลัง สมองของเราจะส่งคลื่นไฟฟ้าตามความถี่นั้นๆ และจะส่งพลังงานไปสั่งการให้เครื่องควบคุมเปิดปิดอุปกรณ์ไฟฟ้านั่นเอง
นั่งเฉยๆครับอยู่ๆก็พัดลมเฮ้ยทีวีติดแล้ว
เฮ้ย
โอ้
โอ้โหแล้วตอนนี้พี่เขาก็มีความสุขกับ smart home ของเขาเปิดติดทุกอย่างด้วยการสบตา
<laughs> ครับผม ครับแล้วมันปิดสวิตช์ยังไงครับอาจารย์
จริงๆวิธีการปิดนะครับก็คือเราแค่มองไปที่อุปกรณ์
ครับ
ตัวเดิมนั่นแหละ
ที่เดิม
เราอยากจะเปิดหรืออยากจะปิดก็แค่มองไปตรงไฟของแต่ละอุปกรณ์
ก็ใช้ดวงตาเหมือนเดิม
ใช่ครับ
ครับผม
และถ้าหากอยากจะปิดเครื่องใช้ไฟฟ้า ก็เพียงหลับตาลง สัญญาณไฟกระพริบก็จะติดขึ้นมาอีกครั้ง เราก็แค่จ้องไปที่สวิตช์อีกครั้ง ก็จะเหมือนการกดปุ่มปิดเครื่องใช้ไฟฟ้า เพียงเท่านี้ ผู้พิการก็สามารถพึ่งพาตัวเอง เปิดปิดพัดลม ทีวี หลอดไฟเองได้ เพียงแค่สบตาแหม ล้ำสุดๆไปเลยใช่ไหมล่ะครับ
เอานั่นเห็นไหม
ปิดทีวีได้แล้
ผมบอกแล้ว
ว ใครถอดปลั๊ก
จริงๆเราเนี่ยมีไอเดียอยู่ทุกวันเราตื่นมาเราก็คิดวันนี้เราอยากจะทำนั่นทำนี่นะครับบางคนเนี่ยมีไอเดียใหม่ๆมากเลย
ครับ อืม
นะครับถามว่าไอเดียเหล่านี้เนี่ยถ้าเราแค่คิดแล้วเราไม่ได้ทำมันก็ไม่ได้เกิดเป็นนวัตกรรมหรือเป็นเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับ
ครับ อืม ครับ
ครับ
แต่ถ้าเราคิดแล้วเราทำเนี่ยมันก็สามารถเกิดเป็นอะไรที่
อืม
ค่อนข้าง ตอบโจทย์หรือว่าแก้ปัญหา
อืม ครับ
อืม
ในเรื่องของสังคมได้นะฮะหรือว่าช่วยแม้แต่ประเทศชาติก็ยังได้
อืม ครับ
จะเห็นว่าเทคโนโลยีเหล่านี้นะครับที่ในส่วนของทางนักวิจัยของ BCI Lab เองนะครับเราก็คิดกันมาเนี่ย
ครับ
เทคโนโลยีเหล่านี้ก็เกิดมาจากมันสมองของคนไทยทั้งนั้นนะครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้นอยากจะฝากว่าถ้าสมมุติมีไอเดียแล้วเนี่ย
ครับ
ให้คิดว่าเราสามารถทำได้แล้วมันจะทำได้จริงๆครับ
อา ครับผมเนี่ยแหละฮะเราได้เห็นว่าพลังสมองของคนเราทำอะไรได้ตั้งมากมายนะครับผม
ใช่ครับ
แล้วก็อย่างที่อาจารย์บอกพลังสมองของคุณผู้ชมก็เหมือนกันนะครับสามารถสร้างสรรค์และก็เปลี่ยนโลกใบนี้เปลี่ยนชีวิตเราให้ดีขึ้นได้อย่างแน่นอนครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากเลยนะครับแล้วก็ BCI Lab มากๆเลยนะครับผม
ขอบคุณคร
ขอบคุณครัับ
บขอบคุณครับ
พักสักครู่ครับยังมีของล้ำๆรออยู่ให้เราได้ชมกันครับพักแป๊บเดียว เปิดทีวีเฮ้ย เปิดพัดลมเฮ้ย
นั่นไง
ไบโอเทค สวทช แนะนำให้เกษตรกรผู้ปลูกองุ่น หันมาใช้ผลิตภัณฑ์ไวรัส NPV ซึ่งสามารถนำมาใช้ควบคุมแมลงศัตรูพืชเป้าหมาย ได้แก่หนอนกระทู้ผักและหนอนกระทู้หอม แทนการใช้สารเคมี โดยไวรัส NPV ไม่เป็นอันตรายต่อแมลงที่มีประโยชน์ในธรรมชาติ การใช้งานก็สะดวกเพียงแค่ฉีดพ่นไวรัส NPV ที่ต้นองุ่น เมื่อหนอนกินใบองุ่นเข้าไป ไวรัสจะเข้าทำลายอวัยวะภายในจนหนอนป่วย และค่อยๆ ตายลง ซึ่งระยะเวลาที่ใช้ แม้จะไม่เห็นผลเร็วเหมือนการใช้สารเคมี แต่ให้ผลคุ้มค่าในระยะยาว เพราะนอกจากจะปลอดภัยต่อเกษตรกรและสิ่งแวดล้อมแล้ว ผลผลิตที่ปลอดสารเคมี ยังเป็นที่ยอมรับของตลาด ทั้งในและต่างประเทศอีกด้วย วิจัยและพัฒนา โดยไบโอเทค สวทช พัฒนาคนด้วยวิทยาศาสตร์ พัฒนาชาติด้วยเทคโนโลยี สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ สวทช 02 564 8000
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ กับสุดยอดนวัตกรรมพลังจิตฝีมือคนไทย ถ้าใครอยากจะโหวตให้ก็อย่ารอช้า เข้ามาที่ Facebook Innovation แล้วมาลุ้นรับของรางวัลกันง่ายๆไปเลยสำหรับคนที่หายใจไม่คล่องปอด อย่าพลาดช่วงหน้า กับนวัตกรรมที่สามารถทำให้คุณมีออกซิเจนเป็นของตัวเอง เดี๋ยวกลับมา Innovation กันครับ
อาโนเวชั่น